สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กันนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทบทวนพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่นักเรียนทบทวนวันนี้นักเรียนจะต้องเอาไปทำในข้อสอบนะคะ ค่ะ ฮาร์ดแวร์คืออะไรคะฮาร์ดแวร์คืออะไร ค่ะสำหรับฮาร์ดแวร์นะคะ เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราสามารถจับต้องได้นักเรียน ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่สามารถจับต้องได้ค่ะยกตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นรูปอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าฮาร์ดแวร์นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ จะเป็นรูปหน้าจอนะคะ ตรงนี้เรียกหน้าจอมอนิเตอร์นะคะ ต่อไป อันนี้สำหรับหน้าจอนะคะ คุณครูอธิบายก่อนว่าเป็นอุปกรณ์หลักนะคะ ก็จะมีหน้าจอ มีแป้นพิมพ์นะคะ มีเมาส์ แล้วก็มี CPU 4 อย่างนะคะ อุปกรณ์หลักๆของคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ก็จะมีพวกอะไรคะปรินเตอร์ อันนี้ครูวงไว้แล้ว แฟลชไดรฟ์นะคะ แล้วก็ดิสนะคะ แล้วก็แผ่น CD DVD นะคะ ลำโพง อันนี้จะอยู่ในส่วนประกอบของอุปกรณ์ต่อพ่วง ย้ำอีกรอบนึงนะคะสำหรับอุปกรณ์หลักๆของคอมพิวเตอร์นะคะ จะมี CPU นะคะ หน้าจอ แป้นพิมพ์ แล้วก็เมาส์ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มสอบหน่วยที่ 2 กันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบพร้อมกับคุณครูก่อนนะคะ ว่านักเรียนเข้าใจในหน่วยการเรียนรู้ที่คุณครูได้สอนไปหรือเปล่านะคะ รูปที่นักเรียนเห็นรูปตรงนี้คือรูปอะไร เขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทำไง จับต้องได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าไอตัวฮาร์ดแวร์ที่นักเรียนเห็นเนี่ย อะไรคืออุปกรณ์หลักบ้าง อุปกรณ์หลักๆของคอมพิวเตอร์เลยก็คือว่าถ้ามันไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ใช่ไหมคอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถทำงานได้ ทีนี้เรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์หลักของคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง มีหนึ่งเลย อะไรคะ นี่เลยหนึ่งหน้าจอใช่ไหม เป็นอุปกรณ์หลักใช่ไหมเอาไว้แสดงภาพแสดงผลข้อมูลใช่ไหมคะดู อันนี้ก็เป็นหน้าจอไหม หน้าจอต่อไปมีหน้าจอแล้วประมวลผลก็ต้องเป็นอะไรคะ CPU ตรงนี้CPU เราได้อุปกรณ์หลัก 2 อย่างนะ แต่เป็น3ภาพใช่ไหม ต่อไปเรามาพูดถึงอะไรอีกคะ ตัว แป้นพิมพ์หรืออะไรคะคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดก็คือแป้นพิมพ์นั่นเองนักเรียนนี่ตรงนี้เลยเขาเรียกว่า คีย์บอร์ดนะคะเราเอาไว้สั่งงานให้กับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมมันต้องจำเป็นเลยใช่ไหมคะอุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย อุปกรณ์หลักนะคะนี่เลยเห็นไหมเมาส์รูปทรงเหมือนหนูเลยเขาเรียกว่าเมาส์นะคะเอาไว้ชี้ตำแหน่งใช่ไหมถ้าไม่มีเมาส์อย่างนี้เราจะชี้ตำแหน่งได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะทบทวนก่อน อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์หลักๆของคอมพิวเตอร์ก็มีหน้าจอ CPU คีย์บอร์ดและเมาส์อันนี้เป็นอุปกรณ์หลักนะคะต่อไปเราพูดถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงมากนักเรียน อุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะมีอันนี้จะเป็นกล้องนะคะที่คุณครูวงให้นักเรียนต้องแยกสีด้วยนะสีเหลืองเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงสีแดงที่คุณครูวงมี4อย่างเป็นอุปกรณ์หลักต่อไปแป้นพิมพ์ใช่ไหมคะแฟลชไดรฟ์ อันนี้เป็นเราเตอร์ในการปล่อยอินเทอร์เน็ตต่อไปลำโพง หูฟัง อันนี้น่าจะเป็นจอยเกม สีแดงเป็นอุปกรณ์หลักนะคะแล้วก็สีเหลืองเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงทีนี้วันนี้เราได้ทบทวนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านักเรียนต้องสอบหน่วยการเรียนรู้ที่2ของคุณครูเมย์ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ